สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED กินเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว ซ้อมหนักเพื่อรอโอกาส Wataru Endō Wataru Endō มิดฟิลด์จอมเก๋าลิเวอร์พูลเผยตนยังคงซ้อมอย่างหนักทุกวันเพื่อรักษาฟอร์มการเล่นและรอโอกาสลงสนามให้กับทัพหงส์แดง Wataru Endō กองกลางทีมชาติญี่ปุ่นของลิเวอร์พูลประกาศชัดเจนตนยังคงซ้อมหนักในทุกๆวันแม้จะมีข่าวลือเรื่องอนาคตที่ไม่มีแน่นอนในถิ่นแอนฟิลด์หลังกลายเป็นตัวสำรองในฤดูกาลนี้สตาร์จากแดนอาทิอุทัยย้ายจากสตุตการ์ดมาเล่นให้ลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานักเตะกลายเป็นเสาหลักในแดนกลางให้กับสโมสรโดยลงเล่นโดยลงเล่น สี่สิบสาม แมตช์ในยุคเจเกนคอปยังกุมบังเหียนและมีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมคว้าแชมป์คาราบาวครับอย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ที่หงแดงเข้าสู่ยุคใหม่ที่มีอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัตช์เข้ามากุมบังเหียน Endō แทบไม่ได้ลงสนามโดยลงเป็นตัวจริงแค่เกมเดียวในศึกคาราบาวครับและได้เล่นเป็นตัวสำรอง ห้า เกมรวมแล้ว ยี่สิบ นาทีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหตุผลสำคัญก็คือโค้ชอาร์เนอร์ชื่นชอบไรอันกราเฟนแบกซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในตำแหน่งกองกลางหมายเลขหกกระนั้น Endō ยังคงมองโลกในแง่บวกและขอโฟกัสไปทำงานให้ดีที่สุดกับทีมชาติญี่ปุ่นเพื่อส่งผลต่อเนื่องให้กับสโมสรผมยังคงฝึกซ้อมหนักมากทุกๆวันเพื่อรักษาสภาพร่างกายของผมเอาไว้ผมต้องการแสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นระดับสูงอยู่เสมออดีตมิดฟิลด์ตัวเก่าของม้าขาวสตุตการ์ดแสดงความเห็นทิ้งท้ายเอาละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ